สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็นี่อะไรลูกนะนะ
ขนุนค่ะ
โอ้ขนุน
แม่ยายศรี
นี่ครับหน่อไม้อัด
ขนุน มันมีหนัง
อัดไว้นะครับ เอฟ ซี
มันมีหนัง
อัดไว้รอแม่มาต่อยเนาะก็
ลวกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็
นี่ได้ ลวก ลวกแล้วก็เอาไปแช่ตู้ไว้นะครับ
ใส่ถุง
เอฟ ซี
อยากกินตอนไหนก็แกงเนาะ
อยากหิว หิวแล้วก็เอามาแกงกินเนาะ
ยามไม่มีหน่อไม้สามารถแกงได้นะคะ
ถุงละแกง
อืมได้สี่ถุงนะครับ เอฟ ซี
ถุงละแกง
นี่ไปน้องไอเดียไปลุงไปนอนเป็นเพื่อนนี่ครับก็เดินไปให้น้องไอเดียเดินก่อนเนาะนี่ครับต้องเดินตามหลังน้องไอเดียเนาะไปนอนเป็นเพื่อนน้องไอเดียนะครับ เอฟ ซี มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่าใครไปนอนเป็นเพื่อนน้องไอเดียผมนี่แหละครับนี่ครับมันมืดเนาะเดินไป
มันร้อน
มันร้อนต้องออกมานอนด้านนอกเนาะ
นอน เรานอนอยู่ห้องเหมือนนอนอยู่ในเตาอบ
โอ้แล้วลูกทำไมไม่เอาไก่ไปอบไว้ล่ะอยู่ในห้องอ่ะ
มันนอนข้างนอก
นี่ครับก็นี่ถึงแล้วครับ เอฟ ซี บ้านน้องไอเดียก็มาดูกันครับโอ้น้องไอเดียปูที่นอนไว้รอเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี ผมต้องมานอนเป็นเพื่อนเนาะส่วนน้องมาต่อยก็นอนอยู่ในห้องนะครับ เอฟ ซี ที่นอนเรียบร้อยเอ้ามานี่ยังเจอมักขนุนอีกครับ เอฟ ซี
ไปอาบน้ำเลย
เขียด
อาบได้เย็นแล้ว
อยากหิวอยู่ครับแต่มันก็ไม่รู้เป็นไงครับ เอฟ ซี นี่เอาพัดลมออกมาเปิดเมื่อคืนนี้หนาวไหมน้องไอเดีย
ร้อน
หนาวไหม
ไม่
ดึกๆมาก็หนาวเนาะนี่ครับก็นอนเล่นนอนอยู่นี่เลยครับ เอฟ ซี มันจะได้ไม่ร้อนเนาะก็ให้น้องให้หลานเหยียบหลังให้นะนี่ครับนี่มาถึงบ้านน้องไอเดียแล้วก็รอบๆบ้านน้องไอเดียเนาะนี่ครับยายแล้วยายจะมานอนด้วยไหมน้องไอเดีย
ฮะ
ยายจะมานอนด้วยไหม
มาอยู่
มาเหรออ๋อพอดีเลยครับยายก็มาผมก็มานอนอยู่ตรงนี้ตรงตะแคร่นี่ครับ เอฟ ซี มันจะ ดึก ปิดไฟนอน เปิดพัดลมมาก็โอ้โหเย็น มันจะไม่ ร้อนนะครับ นอน นอนชมบรรยากาศเนาะ ออกมานอนด้านนอกนี่ครับ เอฟ ซี เย็น สบายนะครับ เอฟ ซี มันจะไม่ร้อนเหมือนนอนข้างในเนาะในนอนในบ้านน้องของน้องไอเดียเนาะ น้องไอเดียพูดว่าเหมือนกับเตาอบ ผมว่าทำไมไม่เอาไก่ไปอบไว้ด้านในนะครับ เอฟ ซี สงสัยจะสุกเนาะ ร้อนจริงๆนะครับอยู่ด้านในนะ เอาไปนอนก็โอ้โหเหงื่อแตกเลยเนาะ มาครับ เอฟ ซี ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เป็นห่วงผมเวลาผมขึ้นเขาเนาะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ วันพรุ่งนี้ก็น้องไอเดียก็ไปโรงเรียน แล้วผมจะไปส่งเนาะ เห็นไหมครับต้น ต้นมะละกอ ของน้องไอเดีย ใหญ่แล้วครับต้น ต้นแคต้นดอกแคเนาะ ก็ใหญ่แล้ว ผักหวานก็เริ่มแล้วครับ เอฟ ซี ไม่นานก็ได้เก็บแล้วน้องไอเดียเนาะ ไม่นานก็ได้เก็บผักหวานอยู่ข้างบ้านแล้ว นี่ครับ รอบๆบ้านเนาะ นี่ครับ โอ้ย นี่ส่วนด้านหน้าก็ ไม่ได้เปิดไฟนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าไม่ได้อยู่ด้านหน้าอยู่แต่ด้านหลังบ้านนะ เพราะว่ามัน เป็นยังไงเนาะ อยู่ด้านหน้าเพราะว่าตรงชอบอยู่ด้านหลังบ้านนะครับด้านหน้าก็มี น้องไอเดียก็
อยู่แต่ก่อนมันเป็นน้องเราคุยไหน บุญนี้มีว่าอะไรมา